ในช่วงนี้มีการแชร์ภาพทางม้าลายสามมิติค่ะ ถ้าคุณผู้ชมขับรถแล้วไปเจอกับทางม้าลายแบบนี้ เชื่อว่าคงจะสะดุดตาแล้วก็จะหยุดรถให้คนได้ข้ามไปก่อนแน่นอน แต่ก็มีข้อถกเถียงกันนะคะว่ามันจะสะดุดตาจนเกินไป จนอาจจะทำให้คนขับรถต้องเบรกกระทันหันหรือไม่ค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ทดลองเดินข้ามถนนบนทางม้าลายสามมิติที่โรงเรียนทำขึ้นภายในโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นและก็ความแปลกใหม่ให้กับนักเรียนและผู้พบเห็นค่ะ ผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์บอกว่าการทาสีทางม้าลายเพื่อเป็นการเรียนรู้การข้ามถนนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอีกด้วยค่ะ
เด็กๆก็ชอบคุณครูก็เลยขอเพิ่มตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์นะให้น้องๆเขาช่วยกันทำครับ
แล้วผล ในการเอานำมาใช้นี่เป็นไงบ้าง
ก็เห็นผู้ปกครองก็ชอบ เด็กๆเด็กๆเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วเพราะว่าพอมันมองเห็นเป็นสามมิติก็ก็จะเล่นตรงทางม้าลายมันจะทำให้คนรัก ในความเป็นจริงแล้วคืออยากให้เด็กรักทางม้าลายต่อไปก็จะได้เดินข้ามตรงทางม้าลาย
ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการเดินข้ามทางม้าลายนะคะ น้องๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ จะได้ไม่ต้องเดินลัดถนนอะไรพวกนี้ ทำให้น้องๆอะค่ะแบบเดินข้ามทางม้าลายได้ง่ายขึ้นสะดวกแล้วก็แบบมันเป็นสีสันให้กับนักเรียนค่ะ